มาโลด ไม่ได้รบกวน
ไม่ถือว่าเป็นการรบกวน
ไม่ได้รบกวนเชิญเชิญเชิญ ได้ได้เดี๋ยวโทรคุย
เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยววันหน้ามา
ตุลาน่ะ
รุ่นใหม่
ตุลาตุลาก็ดี
ตุลาวันหน้า
มาดูงานนั้นพอดี13ตุลา
ถูก
โอ้ประกาศในหลวงพอดีแหละ
ไปเรา
ไปขึ้นรถ
ใช่แล้ว
นี่เห็นไหม
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
แต่ว่า
ขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณเจ้าภาพ ว่า
บ้าน
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าภาพบ๊ายบาย เจอกันทริปหน้านะคะ เชิญขึ้นรถค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะ
โอเค
อย่าไปคิดอะไรมากนะ
มือขึ้นเราจังสันเป็นดวนกันสอดแจ้งวะโอเค ขอบคุณค่ะ
กับหมูเด้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะโชคดีค่ะ
เอา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เอา
เพื่อนรัก
เฮ้
มากค่ะไปอาทิตย์ได้โอเค
ที่
ที่ฮานานี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขึ้นรถเลยจะขึ้นกล้อง ขึ้นรถไปเลยจะขึ้นกล้อง ขึ้นรถไปเลยจะขึ้นกล้อง
ไปโอ้ยคือไล่กันไล่ น่าจะว่าไป
ถ่ายจ้ะ
ไม่ได้คืนน้ำแล้ว
เอาได้เดี๋ยวจะลงให้แท็กไปให้หมดทุกคนเด้อ
ก็มา